อ่ะพร้อมนะครับทีนี้เรามาดูโจทย์ตัวอย่างกันนะครับ เริ่มจากง่ายไปยากเนาะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับง่ายๆเลยเขาถามว่าเมทริกซ์ข้อใดคูณกันได้นะฮะอ่ะอันนี้น้องๆก็ต้องรู้แล้วว่าการคูณกันได้หรือไม่ได้มันเป็นยังไงครับ ก็ต้องตรวจสอบที่มิตินะครับเขาไม่ได้ให้หาผลคูณนะเขาให้หาว่าข้อใดคูณกันได้นะครับถ้าใครลืมกลับไปดูเนื้อหาตอนแรกๆนะครับ เมทริกซ์ข้อใดคูณกันได้ข้อที่หนึ่งน้องๆต้องเขียนมิติออกมา choice ที่หนึ่งครับมีสองเมทริกซ์ดูเมทริกซ์ที่หนึ่งนะมีสมาชิกคือสอง สาม แนวนอนเราเรียกว่าแถวแสดงว่าเมทริกซ์นี้มีหนึ่งแถว เห็นไหมฮะ แนวตั้งเราเรียกว่าหลักมีสองหลักเพราะฉะนั้นมิติของตัวแรกก็คือหนึ่งคูณสองชัดๆเลยนะ ส่วนมิติของอีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับหนึ่งแถวสองหลักเหมือนกัน นะครับหนึ่งแถวสองหลักแล้วครูบอกว่าให้ดูยังไงครับให้ดูว่าคู่ที่อยู่ใกล้กันนี้เท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็แสดงว่าคูณกันได้แต่อันนี้ไม่เท่าแสดงว่า choice ที่หนึ่งนั้นคูณกันไม่ได้ นะครับ เนี่ยใช้วิธีการตรวจสอบมิติแค่นี้โอเคนะ อ่ะมาดู choice ที่สองกันอ่านมิติเป็นยัง เมทริกซ์ตัวแรกนะครับจะมีแนวนอนอยู่สองแถวก็คือสองแถวคูณหนึ่งหลักถูกไหมฮะมีแนวตั้งอยู่อันเดียว เมทริกซ์ที่สองจะมีแนวนอนอยู่สองแถวคูณ หนึ่งหลักเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่อยู่ใกล้กันมันเท่ากันไหม นะถ้ามันไม่เท่ากันแบบนี้ก็คูณกันไม่ได้นะครับข้อสองก็ผิด ง่ายๆอย่างนี้นะ อ่ะมาดูข้อสาม ข้อสามเนี่ยเมทริกซ์ตัวแรกนะครับแนวนอนมีสองแถว แนวตั้งมีสองหลัก นะครับเมทริกซ์ที่สองแนวนอนมีสองแถวแนวตั้งมีหนึ่งหลัก นะครับจะเห็นว่าคู่ที่อยู่ใกล้กันมันเท่ากันเออฉะนั้นคูณกันได้ไหมเอาแค่คูณได้ไหมครับ ได้เพราะฉะนั้นคำตอบคือ choice ที่สามคูณกันได้นะครับ ส่วน choice ที่สี่คืออะไร ตัวนี้คือหนึ่งแถว สามหลักนะครับหนึ่งคูณสามอันนี้คือหนึ่งแถวสามหลักเห็นไหม ถ้าอ่านมิติเป็นก็ง่ายแล้วนะครับคู่ที่อยู่ใกล้กันไม่เหมือนกันเนี่ยคูณกันไม่ได้ ทันไหมครับ ส่วนคู่ที่เหลือคือผลลัพธ์จำได้ไหมสองคูณหนึ่งเนี่ยถ้าเราคูณกันเสร็จแล้วเราจะได้สองแถวหนึ่งหลักนะครับ เอาละนี่ก็เป็นการคูณในข้อที่หนึ่งผ่านไปง่ายๆอย่างนี้นะ โอเคนะครับค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆจดให้ทันแล้วเดี๋ยวไปดูข้อที่สองกันครับ